เสริมไม่หยุด บีจีเปิดตัวศราวุธแข้งใหม่รายที่สี่ เดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดทำการเสริมทัพรายวัน หลังล่าสุดเปิดตัวศราวุธเกิดศรีแนวรับวัย สามสิบเอ็ด ปี ร่วมทัพเป็นรายที่สี่ สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดทำการเปิดตัวศราวุธเกิดศรีกองหลังวัย สามสิบเอ็ด ปี จากทีมตาชดาราชประชา เอฟซี เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว และเป็นนักเตะใหม่ รายที่สี่ ต่อจากชิดชนกชัยแสนสุรินทร์ เควินอินเกโซ และยอดรักนามเมืองรัก ที่ย้ายมาร่วมทัพ บีจี ปทุมยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ และศึกไทยลีกหนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยจะสวมเสื้อหมายเลข สามสิบสี่ ให้กับทัพเดอะแรบบิท โดยศราวุธเกิดศรีได้กล่าวถึงการย้ายมาร่วมทีมกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากครับ กับการย้ายทีมครั้งนี้ เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เล่นกับทีมใหญ่ โดยเฉพาะกับ บีจี ปทุม ซึ่งเป็นถึงแชมป์ไทยลีก ฤดูกาลล่าสุด แน่นอนว่ามันเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของผม และผมหวังว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด พยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ตาม ให้สมกับที่ผมได้รับโอกาสสำคัญครั้งนี้ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอล บีจี ปทุมด้วยครับ สำหรับศราวุธเกิดศรีกองหลังวัย สามสิบเอ็ด ปี ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยการพาทัพตาชดาราชประชา เอฟซี คว้าอันดับสามของศึกไทยลีกสาม พร้อมกับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกสองได้สำเร็จ โดยก่อนหน้านี้ผ่านการค้าแข้งในเมืองไทยมาอย่างโชคโชน โดยแจ้งเกิดกับอุทัยธานีฟอเรสต์เมื่อปี สองพันสิบ จากนั้นย้ายไปเล่นให้กับหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นราชประชา เอฟซี พิจิตร เอฟซี บางกอก เอฟซี และขอนแก่น เอฟซี ก่อนจะย้ายกลับมาเล่นให้กับทัพตาชดาอีกครั้ง ในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยทำไป สาม ประตู จากการลงเล่น เก้า นัด ให้กับราชประชา และย้ายมาร่วมทัพเดอะแรบบิทในที่สุด